สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวภัยบายช่องคำรณสวัสดี วันนี้หนูจะมาแชร์สูตรการทำมะนาวดองนะคะ ดองมะนาวอย่างไรให้มีสีสวย มีกลิ่นหอมรสชาติอร่อยนำไปทำต้มจืดแกงจืดนะคะ หรือเมนูต่างๆอร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยค่ะ สำหรับมะนาวนะคะ เราต้องล้างทำความสะอาดขัดนะคะ แบบนี้ให้ผิวนะคะ สะอาดให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ประมาณสักสองสามน้ำหรือล้างน้ำไหลแบบนี้ก็ได้นะคะ ขัดเอาขี้ฝุ่นออกให้หมด หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมะนาวของเราเนี่ยมาตากแดดประมาณหนึ่งวัน เพื่อให้ลูกมะนาวนิ่มนะคะ เวลาที่นำมะนาวมาตากนะคะ เราก็ วางห่างๆกันหน่อย แสงจะได้โดนแบบเต็มที่นะคะ หลังจากที่ตากแดดนะคะ ไปหนึ่งวัน เราก็จะนำมะนาวมาคลึงกับเกลือแบบนี้ค่ะ เพื่อให้นะคะไอ้น้ำมันหอมระเหยออกค่ะ เวลาเรานำไปดองจะได้ไม่ขม หนูก็จะคลึงแบบนี้นะคะ ไปประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวค่อยนำไปล้างน้ำอีกทีหนึ่ง นำมะนาวมาล้างน้ำเกลือนะคะ ให้สะอาดประมาณสัก สองถึงสามน้ำ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่ง นำมะนาวที่ล้างเมื่อสักครู่นี้นะคะ นำมานึ่งประมาณสักสิบนาที สำหรับมะนาวนะคะที่เรานึ่งเนี่ย เรานึ่งไปประมาณสิบนาที เวลาที่นึ่งเนี่ยอย่าให้มะนาวนะคะ แตก ถ้ามะนาวแตกเนี่ยจะทำให้เวลาที่นำไปดองนะคะ มันจะไม่อร่อย มันจะขมค่ะ ช่วงที่เรารอมะนาวที่เรานึ่งนะคะ เราก็จะมาต้มน้ำเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปประมาณสองกระบวยนะคะ กระบวยเล็กๆ หรือประมาณสามถุงค่ะ สามถุงเล็กๆนะคะ ประมาณนี้ เคี่ยวให้เกลือละลาย ประมาณนี้ค่ะ มะนาวที่หนูนึ่งไปเมื่อสักครู่นี้หนูก็นำมาตากแดดประมาณสักครึ่งชั่วโมงเพื่อให้ผิวของเขานะคะ แห้ง มะนาวที่หนูนำไปตากเมื่อสักครู่นี้ก็แห้งดีแล้ว หนูก็จะมาใส่กระปุกเรียงแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ หนูก็จะตักน้ำเกลือที่หนูต้มเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นใส่ลงไป ใส่ลงไปประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยค่ะ จะทำให้มะนาวดองของเรามีความอร่อยมากขึ้น ใส่น้ำปลาลงไป วันนี้หนูใช้ทิพรสนะคะ ถ้าเรามียี่ห้อไหนเราก็ใส่ยี่ห้อนั้นค่ะ ใส่ลงไป สองกระปุกเล็กที่หนูทำไปนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาขวดเล็ก ประมาณสัก ขวดละยี่สิบห้าบาทประมาณนี้ค่ะ ไม่เกินนี้ ขวดเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ น้ำมะนาวดองที่เราใส่น้ำปลาเมื่อสักครู่นี้นะคะนำมาตากแดดทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า วัน พอถึงครบ สิบห้า วันเราก็นำไปเก็บไว้ในร่ม ก็สามารถทานได้หรือทิ้งไว้เป็นปีนะคะ ก็ไม่บูดไม่เสียไม่เน่าไม่ขึ้นราค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณทำไม่ยากค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ